สวัสดีครับเพื่อนครับมาพบกันกับช่อง Punkung Graphic อีกแล้วนะครับผม กราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้นะฮะโอเควันนี้นะครับผมก็ มี trick ดีๆเทคนิคดีๆมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ด้วยนะครับเทคนิคในการใช้เครื่องมือ Photoshop นะครับง่ายๆสไตล์ผมสไตล์บ้านๆนะครับโอเคมาดูกันว่า จะทำอะไร เพื่อนๆเห็นภาพนี้ไหมครับ <coughs> อันนี้คือภาพที่ภาพนักร้องนะครับที่ผมทำปกให้เขานะครับยังไม่ได้ไดคัตนะผมกระเซิงอย่างนี้เลยนะฮะ หลังจากที่ไดคัตแล้วนะครับหลังจากที่ไดคัตแล้วจะเป็นภาพนี้ โดยผมใช้ ตัว Select and Mask นะครับซึ่ง ก็มีคลิปสอนไปก่อน แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วว่าทำยังไงบ้างซึ่งพอไดคัตออกมาแล้วนะครับไดคัตออกมาแล้วเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหม จะเห็น ว่าเส้นผมเนี่ย เหมือนมันเก็บงานไม่เนียบเห็นไหมยังมีหยักๆโอ้โห ไม่สวยนะครับซึ่งยิ่งเอามาใส่ บนพื้นหลังที่เข้มๆแบบนี้ เห็นเลยนะครับว่าเราเก็บงานไม่ ละเอียดไม่เรียบร้อย มันมีวิธีแก้มันมีเครื่องมือหนึ่งนะครับเพื่อนๆซึ่งสามารถนำไปใช้เกลี่ยไอ้เส้นผมเนี่ยให้มัน smooth ให้มันดูมีชีวิตชีวาเหมือนแบบเนียบเลยนะฮะไดคัตแบบเนียบเลยซึ่งเครื่องมือที่ว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผลลัพธ์ก่อนว่าที่ผมทำไปแล้วมันเป็นยังไงโอเคตัวนี้คือ ก่อนที่จะใช้เครื่องมือนั้นนะครับ มาดู เนี่ยทำเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับเพื่อนพลิ้วไหม โอ้จะ แทบไม่เห็นรอยไอ้ขาวๆเมื่อสักครู่นี้นะครับรอยหยักเหมือนเส้นผมมันพลิ้วโดนลมเลยเห็นไหม เนี่ย เครื่องมือที่ว่านั้นก็คือ เครื่องมือนี้ครับเพื่อน นี่รูปมือนี้นะครับมือชี้เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องมือ Smudge Tool นะครับ Smudge แปล ตามตัวมันแปลว่า คราบเปรอะเปื้อน ซึ่ง มันก็จะเป็นเหมือนบรัชที่มัน เป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้ดูนะ มันจะเป็นบรัชที่ เหมือนคราบเลอะตามกำแพงตามเนี่ยยิ่งขยายดูมันจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นเหมือนสเปรดเหมือนหยดน้ำเลอะกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับการใช้งานนะครับใช้ยังไงมาดูกันโอเคลองย้อนกลับมาที่ภาพที่แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆ เปิดที่บรัชเครื่องมือนี้นะครับ <coughs> Smudge Tool เนี่ย มาแล้วก็นำไปเกลี่ยบนเส้นผมที่เราไดคัตแล้วนะครับเกลี่ยยังไงมาดูกันก่อนอื่นเราไปปรับค่า strength นะครับ ที่ประมาณสัก ประมาณช่วงสัก 80 เนี่ยเอาลองเกลี่ยๆดูก่อนนะครับ โอเค เรามา layer นี้นะครับ เพื่อนๆก็เกลี่ยดูเห็นไหมครับ ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ เกลี่ยๆไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะกวาดไอ้พื้นที่ตรงมันที่มันมีสีเข้มๆนะครับ แล้วก็ไล่น้ำหนักไป ไล่น้ำหนักไป เหมือนเราปัด เหมือนเราปัดปลายแปรงทาสีอ่ะ ปลายพู่กันอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เคยเห็นไหมนะครับ ถ้าน้ำหนักมันยังเบาบางไปเราก็เพิ่ม strength อีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็เกลี่ยต่อ เกลี่ยเกลี่ยให้ลบรอยที่มันไม่น่าดูที่มัน ดูแบบเห็นสีขาวๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เกลี่ยไปอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะใช้เทคนิคส่วนตัวนิดนึง ถ้าใครใช้พู่กันวาดภาพ ทาสีเก่งๆก็ลองดูนะครับ ก็เกลี่ยเกลี่ยให้เป็นตัวอย่าง ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าวิธีการใช้งานเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน มีตรงไหนมั่ง ปึ๊บปึ๊บ ก็เกลี่ยไป เกลี่ยไป จนกว่าเราจะพอใจนะครับ นะซึ่งเทคนิคนี้ก็สามารถนำไปใช้กับ ไดคัทสัตว์ที่เป็นขน อย่างเช่นขนหมีขนแมวขนหมาอย่างเงี้ย พอไดคัทออกมาแล้วเจอปัญหาแบบนี้ เราก็สามารถที่ไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยได้ให้มันเป็นขนแบบ smooth ขึ้นนะ โอเค เป็นไงครับเพื่อน เห็นความต่างไหมครับ หลังจากก่อนที่เรายังไม่เกลี่ย เป็นไงครับ ก็ พอนำไปใช้งานก็เป็นอย่างนี้ นะ โอเค เนี่ยเป็นปก YouTube เลยนะครับ โอเค เนี่ย เทคนิคง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไป ใช้ได้ด้วยเครื่องมือ เนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่แถบ Tool เครื่องมือด้านซ้ายนะของโปรแกรม ถ้ามันไม่โผล่อยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆกดหา ตรงนี้มันจะมีจุด 3 จุดตรงนี้เปิดขึ้นมาปั๊บนะโดยการ คลิกขวานะครับ ก็จะเห็นเครื่องมือนี้นะครับ Smudge Tool นะครับ Smudge Tool โอเค เป็นไงครับ เครื่องมือนี้ ใช้ง่ายไหมครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบผมนะครับ สามารถนำเครื่องมือนี้ไปใช้งานได้เลยนะ ก็เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกัน ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Punkung Graphic กราฟิกทั้งบ้านที่ทุกท่านก็ทำได้นะครับ เทคนิคหน้าคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกก็คอยติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย